สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคนครับเมื่อนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายครับ ผมอยากจะพาท่านผู้ชมไปขอโชคลาภเนาะมื้อนี้มากันครบทีมครับอยู่ศาลปู่ฤาษีกัดเหล็ก กำลังจะเดินทางไปครับท่านผู้ชม มื้อนี้มากันครบช่องเลยครับท่านผู้ชมไป ไปเด้อครับท่านผู้ชม บรรยากาศตอนแรงๆครับ อากาศเย็นสบายครับ งวดที่ผ่านมาสดสดร้อนๆครับปู่ฤาษีกัดเหล็กเพิ่นให้เข่าเลขหน้าสามโตตรงเลยครับ เจ็ดสองสองครับท่านผู้ชม เลขเซมซี่เข่าเต็มๆเลยครับเจ็ดสองสองครับ งวดนี้ก็มาลุ้นกันใหม่นะครับเนาะเป็นโค้งสุดท้ายงวดของวันที่หนึ่งธันวาคมหกห้าครับ ไปแล้วครับท่านผู้ชม รถติดครับท่านผู้ชมเดี๋ยวอยู่ไปก่อนครับโอ้ขึ้นได้เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ติดลมหน่อยหนึงครับ ติดลม <laughs> ฝนตกมันขึ้นครับท่านผู้ชม ฝนตกดินก็เปียกแน่ครับกับเมื่อนแน่ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปต่อครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วครับ ปู่ฤาษีกัดเหล็กนี่จะ ขับรถเข้ามาจักหน่อยนะครับไปจะถึงศาลครับท่านผู้ชม เอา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 เลี้ยวออกมาเลี้ยวออกมา หนุ่มอามขั้นเร่งข้างครับเข่าป้าไปเลยครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ย ตุลักตุเล่ ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจอดรถก่อนครับโอเคครับท่านผู้ชม
สถานที่บริเวณ ปู่ฤาษี กันเหล็กอยู่นะครับท่านผู้ชม
เปลี่ยนพลขับเปลี่ยนพลขับ
อ่า
อันนี้ เพราะว่ามันมีมือหนึ่งมือสองไหม
เนี่ย อันมาเวียนมือสองบ่
มือสอง
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามเนี่ยเขาต้องรอสินางเอาหยังมันต่อบ่ลงจะเขียน
จังไหนล่ะ
เอา คนคนสันสูงเลยเพิ่นเพิ่นถือได้ว่าเพิ่นเพิ่นมือหนึ่งตลอด
เวลาที่ลงเพิ่นสิเอาขามาจะขีดมานี่
มังหัน
เดี๋ยวเก็บหลังมาตรฐานอยู่แล้วบัดนี้
มังหันอย่างเงี้ยไอ้แววๆว่าผู้ใดว่าพ่อต้องรอคือลิงผมบ่เสียผมขอคัดค้านแต่ว่าถ้าว่าคล้ายๆผมเสียอยู่
โอ้
แค่ขายซื่อ
เออค่ายซื่อๆไม่ว่าคือได้จังได
ผู้ใดจังไดจังหาว่าพอท่องรอ
แม่น
เชิญครับลงมาเชิญลงมา
ลิงหยังสิหน้าตารอปานนี้
ลิงมาคือเล่าเอง
ๆเคยเบิ่งภาพยนตร์
<laughs> ลิงมันคือพ่อต้องรอเอง
อ่าชื่อหยัง
พอต้องรอเคยเบิ่งตะหนังพวกเอียงก็เซียนๆไหม
อ่า
อ๋อ
จำจำซื้อได้
อ่า
ซื้อภาษาจีน
ว่า
แก่จริงๆแก่จริงๆเนี่ย
ฮะ โอ้แก่จริงๆแก่จริงๆครับถูกต้องแล้วครับลงมา
เพิ่น
ไปโอเคครับท่านผู้ชม
น้องไส้ซื้อวางไหน
แหล่จริง
ท่านผู้ชมท่านผู้ชม โอ้โอ้โอ้ พ่อท้องรอได้ได้เห็ดไข่ป๊าด มาดอกไงแท้
เฮ็ดเขาไข่ค่ะ
เห็ดไข่เห็ดไข่ครับท่านผู้ชม
เฮ็ดไข่
ๆคนดวงดี
มันอุดมสมบูรณ์
เอาไปจีเด้อเอาไปจีไฟหรอกครับมาปนไหมครับท่านผู้ชม
ต้องแลพอ
เฮ็ดน้ำพริกไหม
เอ้ยอีหยังก็มันมีตำราอยู่ดิ
เฮ็ดเขาไข่
ขี่กับพ่อเฮ็ด
คนดวงดีไปขี่กับพ่อเห็ด แล้วคนดวงบ่ดี
ดอกไงอีหลี เอาเห็ดออกตัวนี้
ไปเห็ด
ฝนตกหันเนาะมันเอาเนาะ
คนดวงช่วยขายหวยกับเก่งครับท่านผู้ชม
โอ้คนดวงดีไปขี่กับพ่อเห็ดก็คือพ่อต้องแลตัวดวงดี
แม่นครับนี่ครับ
เห็ดไข่ครับท่านผู้ชมเอ้ย
ท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภหมอเจาะ
โชคครั้งแรกก็ได้เห็ดดอกไงเลยเห็ดไข่
แสดงว่าปู่เพิ่น
สิมีหลายดอกอยู่เด้พ่อเนี่ย
มื้อนี้ท่านผู้ชมสิดวงดีโชคดีคือพอท้องแลนะครับเพราะว่า ปู่ฤาษีกัดเหล็กเพิ่นมอบโชค
ดอกใหญ่แห้งครับท่านผู้ชม มาผมถือเองพ่อ
เห็ดเขาไข่ดอกไงเลยครับไป
ผมจะ
ท่านผู้ชม
เอาไปไว้ถ้าปนครับท่านผู้ชม ผมละมากมากน้ำพริกมันจะบ่แตกว่ะพ่อ
บ่
เอาใส่ก็ใส่
ถือผู้เดียว เออ
ได้มันแตกเด้อ
เออ
ผมจะเอาไปบ้าน
ควงนี่ต้อยสารพัดได้หลายอันไป
เห็ดไข่อิหยังดอกใหญ่แท้ท่านผู้ชมเอ้ยพ่อจังได้ตาดีแท้บัดนี้อยู่ไสอ่ะบ่าวใจเห็นเห็ดปวกครับท่านผู้ชม เห็ดปวกก็มี
โอ้ผู้ใดเฮ็ดเห็ดปวก
บ่าวใช่เบิ่งอีกเบิ่งพ่อ
มันสุ่มมันสุ่ม
แม่นมังหันฝนตกเด้
เออมันสุ่มเห็ดเกิด
มังหันฝนตกครับท่านผู้ชม ดินซุ่มแล้วก็มันอากาศก็เอาเอาฮ้อนร้อนฮ้อนอบอ้าวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เจ้าไม่เห็นหยังอยู่นี่ ว้าเขาจะไป
ได้เห็ดไข่ดอกบักไงเลยพอได้เห็ดไข่ดอกบักไงเลย
หาปลาในดง
คนดวงดี
เรื่องของบ่
แม่นอยู่ในของพ่ออีกบ่พ่อไอพ่อโชคดีพ่อเห็ดอีกจักดอกในเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
คำเสียคือเรียกว่าดอก
แม่นเห็นเห็ดไข่ดอกบักไงเนี่ยก็ถือว่าได้โชคชั้นแรกแล้ว
เออ
เหลือแต่สามตัวถ่ายรางวัลที่หนึ่งแหละที่ปู่จะให้นี่
ดอกหนึ่งพ้นได้
ปนได้เลยพ่อโอ้เห็ดไข่ในดอกงามแท้
ที่บอกย่ามนี่
ไอ้ดงนี่
แต่ว่าที่จริงมันบ่เป็นย่ามเห็ดบ่เป็น
ดอกเขียวย่งดีเนาะอุดมสมบูรณ์ ครับท่านผู้ชมเอ้ยมาถึงแล้วครับศาลปู่ฤาษีกัดเหล็ก งวดที่ผ่านมาสดสดร้อนๆครับสามตัวหนาเจ็ดสองสองเข่าเต็มเต็มๆครับสามตัวหนาเลยเจ็ดสองสองนะน้องอามเต็มเต็มๆเลยครับท่านผู้ชม เนี่ยเวลาปูให้เราจะให้ตรงๆเลยครับ
สามสองสอง
ตรงคักตรงแน่อีหลี
งวดที่แล้วเขามาเนาะ
แมนเจ็ดสองสองสามตัวหนาตรง
ตัวหน้า
มันมีแสงแบบบางนี้สังเกตพื้นปูนปูไหมที่เป็นเหลี่ยมๆ
ๆอ๋อเป็นแสงสะท้อนนี่นี่แดดส่องมานี่เดี๋ยวครับผม ปู่ฤาษีกัดเหล็ก
แนงแนงแนงนะครับท่านผู้ชมได้เบิ้งได้แย่งกันแล้วนะครับผมนะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ได้เบิ้งอยู่บ่
ทุกท่านนะคะ
เออเบิ้ง
เดี๋ยวเบิ่งท่านเลยแย่ง
โอเค นะครับท่านผู้ชม วันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาที่
ทุกคน
ปู่ฤาษีกัดเหล็ก
ครับ
นะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ตะวันแหน่งแน่งข่อยไปใช้กับบ่หูนะเพราะว่าอ่า
โค้งมาแล้วครับ โค้งมาแล้ว
แล้วแต่สิได้เบิ้งได้แย่งกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเดี๋ยวมาซองมาหยังเบิ้งแล้ว
มาพ่อ
เออ
ยับ
อันนี้สูตรพอต้องแล
โอ้กันยุ่งบ่กันยุ่ง
มาก่อนนะ
บ่ได้ซื้อยอกอย่อมาตอน
บ่
โอ้กอย่อเป็นถูกแทน
บ่มันเลยมาแล้ว มันพฤศจิกาแล้วพ่อ
โอเค
ใช่ไหมใช่ไหมเขาท่านว่า
พอต้องแลกเขามาพี่เจ้าผู้ใหญ่ก็โม
คือเฮียแตกเฮียแตก
เนี่ยกับซาม
นี่มันไปหาเห็ดบนหันน้อง
ได้เห็นยังของมัน
เห็ดโอ้เห็ด
เฮ็ดอือเลือด
เห็ดเออเห็ดแต่ใครก็ว่าใครเป็นผู้สาวผู้บ่าวก็สิบ่ค่อยมักอีหยังก็
เฮ็ดอือเลือด
เฮ็ดเขาไข่
เข่าไข่
โอเฮ็ดเขาไข่
เป็นตาพ่ออีกเนาะ
แมน
เกิดขึ้นดอก
เจอไปเจียอยู่
เป็นตา
ตั้งถ้วยมันตีลืมสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเปิดเราไปนี่
ไงอยู่ไงอยู่โอ้ไง
บอกเพิ่นเราไป
เขาไปได้
แห้ง
สวัสดีนะครับ
ดีขอต้องเรียกครับสวัสดี
นี่ครับท่านผู้ชม
ทุกช่องครับขอต้องแลคนเดิมรายงานตัวนะครับนะ
เห็ดเขาไข่
เอาไปย่างเรามาปน
เมียนครับผม
ฉันรู้แบบนี้นาเสียพอท้องแรงมากกวนตันโดนเนาะว่าเก็บเห็ดถ่า
แมนโอ้คนดวงดี
ไปขี่กับพ่อเฮ็ด
อืม
เฮ็ดเฮ็ดได้พ่อ
ท่านผู้ชมครับ
คนดวงดีไปขี่กับพ่อ
เดี๋ยวมาจุดธูปบอกกล่าวงวดที่แล้วอะไรนะควร
เจ็ดสองสองสามตัวหนาครับ เต็มเต็มๆเลย ปูเพิ่นให้คักให้แน่เลขเซียมซี่
อืม
ตรงตรงๆเลยเด้
ยุ่งยุ่งยุ่งหลายหลายเด้อ
แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม
บ่ใช่จุดไปต้องให้คักให้แน่หรือปูกันเลย
เอาผมว่าให้ครั้งแรกนะคนเห็นเป็นหกแปดหนึ่งหกกับเก้าเดียวกันที่คนเห็นงวดที่แล้ว
ก็แม่น
อยู่หม่องหัวเขา
หน้ากระทายอยู่หัวเขาเด้
เขาแปดเก้าเก้าแปดเด้
ก็แม่น
อืมที่เดี๋ยวจะหม่องหัวเขาบนท่านผู้ชม
โอ้ยถ้าหนึ่งเป็นเจ็ดนี่มันก็ได้คักเนาะ
ไปละ
นั่นน่ะ ผมกระทายท่านผู้ชมเบิ่งอยู่เด้
ที่จริงหนึ่งกับตัวก็เจ็ดตัวเดียวกันเด้
ขันดอกไม้
อ่าผู้บนไหน
เอายกขันดอกไม้
ไม่พอพอ
เอาว่า
พ่อ
พร้อมไป
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วยกขันดอกไม้ขึ้น
วันนี้ถ่ายด่วนเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เพราะว่า อ่า
เฮ็ดก็หกเด้ดอกหนึงก็บ่แม่นสิหกหนึงติ
เพราะว่ายุ่งมันหลาย
ตั้งนะโมกันนะครับนะ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอา
สาธุ
นุ่มอามบอกเพิ่นกันนะมาจากไหน
หืมฮะเอาอาวิน
บอกเพิ่นว่าไอน่ะ
สาธุเด้อกันเลยเกยมณีลูกหลานทีมงานทั้งหาช่อง
จำ
มีหนุ่มบางคนเดิมอำพล channel พอต้องแลคนเดิม มาวิน channel ป้าต้อยคนมีเส้นพร้อมถ้วยเอ่อพร้อมด้วย ทีมงานเก้าใช่ ขาดแต่เบาวเขียดกับเบาวไก่นะนะปูมื้อนี้ก็ได้เดินทางบุกป่าฟ้าดงมาเพื่อมาขอโชคขอลาภมาเพิ่มบารมีปูคือเก่าละปูเอ้ยเพราะว่าลูกหลานก็ยังบ่ทันพ้นวิกฤต เอฟ ซี ทั้งบ้านก็ยังทุกข์ยังเดือดร้อน ปัญหาหนี้สินก็ยังรุงรังอ่าผสมผสานเพิ่งธกสกับไล่ดอกเบี้ยเข้ากับน้ำท่วมเอ่อทั้งโควิดระบาดเศรษฐกิจย่ำแย่ไปต่างๆนานาปูเอ้ยมื้อนี้ก็มีปูเท่านั้นล่ะสิซอยลูกซอยหลานซอย เอฟ ซี ชมทางบ้านได้ ถ้าปูบ่ซอยครั้งนี้บ่ฮู้ว่าสิไปเพิ่งพาผู้ใดได้อีกแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วปูก็ ขอโปรดได้เปิด อกเปิดใจซอยลูกซอยหลานซอย เอฟ ซี ทั้งบ้านให้พ้นจากทุกข์ในครั้งนี้ไปด้วย กันทุกผู้ทุกคนโดยให้เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าตรงๆปังๆสามโตเด้อปูเอ้ยสา
เอาตรงๆปังๆนะปูเด้อมืออื่นนี่เขาเดี๋ยวมาเก็บเงินดอกละปู เออ ร้อยละยี่พร้อมนะ
อื่นไหนมาแรง
เอาบ่
เก็บต้นก่อน
แต่ก่อนนี่ว่าอะไร
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยมาโอ้ยโอ้ย
งวดรถกับข้างสองเดือนหรอปูเอ้ย
เออ
อยากให้ปูให้เลขเซียมซี่คืองวดที่ผ่านมาเจ็ดสองสองเข่าสามตัวหนา วันนี้ตั้งใจมาเพิ่งใบบุญปูอีหลีบ่บ่มีแนวจะขอปูหรอกจังไดงวดนี้ เลขเซียมซี่ที่ปูเคยให้เข่าของวดนี้หนึ่งธันวาหกห้านี่
ครับ
ให้เข่าสามตัวคืองวดที่ผ่านมาเด้อปูเด้อ
สาธุ
เจ้าว่า
ฟังแต่เสียงโอ้ยเป็นกับหูแล้วล่ะกู
เสียงยังอื่นๆนี่
เสียงรถ
เสียงรถรถเกี่ยว
เกี่ยวเข่า
เวลาบ่มีกับบ่มีครับเด้อท่านผู้ชม
นุ่มอามรถเกี่ยวเข่า
อ่ะ นุ่มอาม เขย่าให้ได้สามแต่ว่าปูแล้วให้แล้วล่ะน่าเสียอยู่ ปูแล้วบอกว่าปูแล้วเสียหายอีกครับสามตัวตรงๆ แบบงวดที่ผ่านมา อ่ะ ซอยลูกซอยหลานไป ตั้งใจมาเพิ่มไป
โอ้ นี่ยังล่ะ
ขาด
มันอยู่พุ่นหาอยู่ไกลพุ่นขึ้นลม
อยู่พุ่นมันคือ
ฮะ
กระเด็น
มันยังมาแลนส้น
บ่อีหลีเด้
ป้าอยู่พุ่นไหม
มันยังมาแลนต่ำมันเห็น
กระเด็นมา
ใช่ไปเบิ่งกันน่ะ
ใช่ใช่ไปเบิ่งให้ข้าว
คือลมแห้ง
นะครับท่านผู้ชม
ไปเบิ่งกันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้น้องบามเขาเย่าเซียมซี่แล้วขอเลข จาก ของ
นี่เลขบ่เอาเบิ่ง
ครับในการเสี่ยงโชค
เอาเบิ่งผ่านนี่เลขบ่
นะครับท่านผู้ชม
เป็นของน้ำโชคครับพี่มาวิน
โอ้โห แม่นยังแลนต่ำ
แม่เห็นแล้ว
เอาเบิ่ง
นี่เห็นแล้วนี่เรียกนี่
นี่เลขนี่เลขของ
ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม
หมายแรกครับผม
หมายเลขครับท่านผู้ชม
จานนี่
ได้มาหมายเลข
เนี่ย
สี่ครับผม
หมายเลขหมายเลขสี่ครับท่านผู้ชม
อ๋อไม่มีตกใจหมดหมายเลขสี่ครับผม
หมายแรกหมายเลขสี่ครับท่านผู้ชม
บ้างเป็นรถใครอยู่ปากทาง
ไหนอ่ะ
ยินเสียง
อยู่วงรถเราเรารถเรา
ก็ไปดูดิผมใช้ไปดูดิ
รอแป๊บนะ
เราเราไปใช่
ขี่รถไปเบิ้งเลยใช่
ง่าย
ยังไม่ เออ ไม่เผื่อเขามาหาเห็ดไง
จังซี่บ่ใช่
หมายเลขยังครับพี่มาวิน
หมายเลข
หมายเลขสี่ครับท่านผู้ชมหมายแรกหมายเลขสี่ครับ ขอสามตัวตรงครับท่านผู้ชม
ครั้งที่สอง
ออกมาแล้วครับท่านผู้ชม
หมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่งครับหมายเลขหนึ่งครับเป็นสี่หนึ่ง
ครับผม
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชม
อืม อืม
ไม่สุดท้ายออกมาแล้วครับท่านผู้ชม
ที่สาม
จับตาดีๆครับ
สี่
สี่หนึ่งสี่
หนึ่งสี่หรือ
สี่หนึ่งสี่
สี่ครับท่านผู้ชม
ตรงทะเบียนรถคันนั้นได้สีแดง
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่ครับท่านผู้ชม
สี่หนึ่งสี่
อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมงวดที่แล้วเข่าสามตัวตรงๆสามตัวหนาเลยเซียมซีปูสีกันเล็กอะ งวดนี้ได้สี่หนึ่งสี่
เดี๋ยวจะบอกให้ฟัง
อันไหนครับ
คำว่า สี่ หนึ่ง สี่ เนี่ยเออรถทะเบียนไอ้คันแดงๆ
คันใหญ่
หนึ่งสี่สี่
อ๋อ
เอาตรงกันเลย
มอไซค์มาที่นี่
ก็ขอโทษเราดูอ่ะ
ขั้นมอไซค์เวฟ จะไม่ได้แบบปลายเนาะตัวเดี๋ยวพ่อรู้มาแล้ว สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์ เอามา
เสียงรถผู้ใดมา
มาหันรถรถ
ท่อรถ
รถ
อืม
สามล้อมาหันกับรถเอ่ออาร์มขั้นใหญ่อะหอมแก้มกันเด้
มันบ่
แม่น
ว่าอยู่
เขาจูบปากกัน
ดูกัน
เออสี่สี่พอจับของ
สี่หนึ่งสี่อ่ะ
ท่านผู้ชมมื้อนี้นะครับ
ขั้นหลังเราทำยกไป
ท่านผู้ชมมื้อนี้ มีของมาก
มีใครมาไหม
แล้วก็มีใครเสี่ยงโชค
เดี๋ยวเพิ่นมาหาเลข
พอท้องแล
เออมาหา
เพิ่นเสี่ยงโชคในการจับไข่ในของนะครับท่านผู้ชม โดยสิเป็นการเสี่ยงทายน้ำปูฤาษีกันเหล็กไข่ปูฤาษีซอยพอท้องแลจับ เหล็กไข่ในของออกมาให้
ครับ
สามใบ
ครับ
เทียละใบนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
อ่ะตามนั้นนะครับให้พอท้องแลอธิษฐานนะครับท่านผู้ชม
โอ้ย
เฮ็ดเฮ็ดดอกนี่น่าว่าบ่ต้องเอากลับ
ปูฤาษีกัดเหล็กวันนี้พอท้องแลมาขอโชคขอลาภให้ท่านผู้ชม วันที่หนึ่งธันวาสองห้าหกห้าครับท่านเอาจับมือพอท้องแลไปจับเอาโลดได้หยังก็ได้เนาะ
เอาขอเอา ยังใช่
มีคนมา
ขี้เกียจไล่ข่อยมัน
เฮ้ยนะ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เราใช่โดนขี้เกียจไหน
โอเคนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ลูกแรกครับท่านผู้ชมได้ออกมาแล้วครับ
ไข่ใบแรกที่พ่อ
หมายเลข
ขึ้นมา
แปด
แปดครับท่านผู้ชม
ฮะแปดแปดทัน
แปดนะแปด
โอ้ย
พูดให้มันชัดๆหน่อย
เออ
เออ
แปดแปด
อืม
เด้อปูแปดเอาตีต่อจากแปดมานะครับเด้อเรียงไทยรถที่หนึ่ง
หมายเลขแปดครับไข่น้ำโชคลูกแรก
แปดที่ดีนะครับท่านผู้ชมหันแปดแปดครับ
ต่อมากก็ถือว่าเป็นเลขสอง
อ้าว
อ้าว
ไข่ใบที่สองครับท่านผู้ชม
เลขห้าครับผม
ห้าครับท่านผู้ชม
หาเป็นแปดหาครับท่านผู้ชม
แปด
อยู่ใน
ห้าครับ
อยู่ในใจทั้งนั้นเลย
อย่าบอก
ก้อนสีร่วงนี่
ลูกสุดท้าย
ก้อนสีร่วงนี่คิดว่าขอขอให้เอาตัวนี้
เลขอยู่
ตอนแรกก็แปดหาแล้วติ
ไม่ได้ขอตัวนี้จะเพิ่งตัวไหน
เออเสียท้ายติแปดหาแล้วติเสียพอต้องเรียกท้าย
แมน
มันจะคิดโดน
ปู เพิ่นว่าอย่าคิดโดนพอนะ
จับขึ้นมาเลย
พอต้องเรียมักเลข
เดี๋ยวนี้ของมาละ
งวดนี้เนาะ
อืม
ท้ายสองตัวเดี๋ยวบ่บ่สี่กับสองได้บ่
อ่ะ
ได้
ครับ
อ่ะ
บ่สี่กับสอง
ตามนั้น
ซอยนี่ล่ะอย่าอยากอายเขา
พอต้องแรงผลอธิษฐาน
อ้าว
สามครับผมท่านผู้ชม
ผมมาแล้วสาม
อ้าว
แปดห้าสาม
อยู่กลางเลย
หน้ามาแล้ว
ว่าว่าเอาไปขอปูหอคำ
ตรงกันเลย
เซียมซี่ตรงกันเป๊ะ
จะบอกนะว่าได้เลขตัวนี้
เนียน
ตรงกันเป๊ะเลย
ห้าสามครับท่านผู้ชม
ปรบมือ
โอ้ เพราะว่าแล้วอยู่กลาง
น่าว่าจะบอกโยมาหันว่าอย่าให้เป็นสาม
ไม่ต้องมาไม่ต้องมามาทุกวันไม่ต้องไม่ต้องตกมาทุกวัน
โอ้
เฮ้ย
มาทุกวันไม่ต้องตกไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาทุกวัน
สาธุทุกคนเลขตรงกันหลายหม่องเลขตรงกันหลายหม่อง
เออ
มาทุกวัน
แปดห้าสาม
ไม่แบบว่า ไม่ต้องกรี๊ด
สาม
พี่มาทุกวัน
โอ้
ไม่ต้องกรี๊ดไม่ต้องปรบมือพี่มาทุกวัน
ครับครับครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
ปูเว้าหลายเราซุมมูนี่มันข้อแข็งข้อหยัง
ครับผมเอาในของกับมี่
ขอสาธุ
พี่อย่างหันนี่ของ
ตกประแดดมากินแผลเลย
เดี๋ยวยินว่าข้อแข็ง
โอ้
เอา
บอส
บอกว่า
พิเศษตัวนี้
ของเขาพิเศษ
บอกมันมีแต่ไข่
โอ้ยสาธุทุกคน
กินก่อนเลย
กินเลยไม่มีหมด
ไม่มีหมด
กำลังจะเป็นลมพอดี
ท่านผู้ชมว่าเป็นของมีแต่ไข่ของโชคลาภ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีหมดแต่ว่าแจ้งหาแล้ว โอ้โห
ไม่ใช่ตกไก่
ฮะ
ไม่ใช่ตกไก่
ว่าจังไหนเนาะ
ของอีก็มีก็มีซาน
เอามันของโดเรมอนป่ะนี่
มันไปไงเนี่ย
โอ้จักแล้ว
เอาเป็นจะใส่ต้มไก่แซ่บ
นี่มัน
อืมซาต้ม
อยากได้อะไรมีเบิดนี่นี่
ป้ามีหมดซ่า
บ่
มันก็
อยากได้คฤหาสน์จักหลังไหม
ใจเย็นนี่ละงวดนี่ละเดี๋ยวกูกัดจัดให้
โอ้
ป้าได้ของแม่พกมาพร้อมกันนี่ไหม
ผมก็ได้ขนมห่อหนึงครับ
แต่ว่าผมได้นี่
กินเลยไม่มีหมด
ไม่มีหมด
ไม่มีหมดเออ
กินได้
เออไม่มีหมด
เอาก็เอามาอีกดิ
กินเลย
ไม่มีหมด
ฮะ
กินแล้วไม่มีหมดเอามาอีกดิ
ฟังคำสุดท้ายไม่มี
หมด
เอา
เอาเลขทูปใหม่มาแล้ว
ไม่ต้องกรีด
อ่า
พี่มาทุกวัน
กินเลยไม่มีหมด
อ่ะปรบมือห้าสามแปดครับผม
มันมีอีกคำหนึ่งบ้าง
ครับ
ประเภทเงินนี่บ่มียืมคนใส่
อืมขอเอา
ปะ
ก็ไม่มียืมก็ไม่มีเงินแต่ยืมคนใช้ ประเภทเงินบ่มียืมคนใส่
อ่า
ยืมคนใส่เอา
แมน
แม่นยืมเขาใส่เอา
ประเภทเงินบ่มียืมคนใส่
ลุงอามได้ถอดได้กำลังสิถอด
นี่สีสอดได้ก็เอาเอาอยู่นี่อยู่เออเกือบถึงบางอ้อวะหัน
หอดบางกอกก่อน
นะครับท่านผู้ชมเอากา
อ้าว
เฮ้ย
แมงมุม
โอ้ย
แมงมุมตัว
ผมตัวตัวใหญ่เห็นแต่ขา
ปานมาบึกเลย
จะขาน่ะเดี๋ยวนี้เห็นจะขาเอา
เป็นสามขา
เอาสามมาแล้วได้นี่
ท่วงแมงมุมพ่อฟังแล้วว่าเป็นท่วงเก่า
บ่พ่อตานุบามทวงกันปูมันยิ้มเลย
น่ะนี่คือขาหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวได้ครับท่านผู้ชม
ยิ้มเลย
เฮ็ดดอกหนึ่งเด้ออย่าลืมที่ว่างอยู่ในจานเนี่ย
แม่น
เฮ็ดก็เป็นเจ็ด
ต้องเดี๋ยวต้องไปซองเบิ่งนั่นดิต้องไปซองเบิ่งเห็ด
เฮ็ดดอกหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งเจ็ด
เจ็ด
เอาหนึ่งดอกกับหนึ่ง
ผู้ลางคนว่า
เฮ็ดเป็นหกมาแม่
ผู้ลางคนว่าเฮ็ดห้าเฮ็ดหกอืมก็แล้วแต่ผู้เพิ่นที่ตีเอา
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
คือจังตีความฝันนั่นล่ะ
ผมว่าเฮ็ดเจ็บแล้วนี่
อืมฮะ
เฮ็ดเจ็บแล้วเนาะ
เขียดสี่นา
กูว่าแล้ว
บาเลยมันสี่นาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุงหมา
คุ้งโดนเนี่ย
เออ
แม่นคนมาให้นั่นล่ะ
คือว่าเขียนบ่ได้มา
มันสี่นามันเขียดจะ
เขียดที่นาเพราะว่าหัวนี่ก็ได้เอา
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ถ้ากันมาเบิ่งเลขทูป
เบิ่งที่หลักก็ต้องสีแลนได้
ใหม่มันเนี่ย
เลขทูปใหม่
กำลังสีแรงเลย
ไปนะครับท่านผู้ชม
ไปเบิ่งเลขทูป
เดี๋ยวไปดูเลขทูป
เขียดสี่นา
ลูกหลานเห็นหอดเขียด
เขียดสี่นามันอ่ะ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวนำไปเบิ่งเลข
เห็นเห็นว่ามันสี่นาปะ
เห็น
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขเบิ่งเลขทูปกันครับท่านผู้ชม
เห็นมันสี่นาปะ
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเบิ่งเลขทูปกันครับ ซึ่งใหม่หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม
นี่ครับแกอีแดกลินนี่อีเกียม
เอ้ย
ตาต้มปะหรือว่าต้มปะ
ถ้าตัวแต่ละกระต้มกินก็ได้กันมันเดียวกันนั่นล่ะเอามันงาม
อ่านี่ละพันนะพันเนาะ
ได้เป็นหนึ่งเก้าสามครับท่านผู้ชม เลขทูปวิสารปูฤาษีกัดเหล็กในงวดของวันที่หนึ่งธันวาคมสุดท้ายครับ
โอเค
หนึ่งเก้าสามครับท่านผู้ชมอ่ะโอเคนะพี่มาวินมาเบิ่งแล้วกัน โอเคนะครับท่านผู้ชมเน้องมันนี่กะมาขอให้เราครับกับสารปูฤาษีกัดเหล็กในงวดของวันที่หนึ่งธันวาปีหกห้าเป็นโค้งสุดท้ายครับรวมซึ่งกะตรงกันหลายๆ จุดหลายๆสารอยู่ครับท่านผู้ชม แต่ว่างวดที่แล้วนี่ปูฤาษีกัดเหล็กนี่เพิ่นให้เลขเซียมซี่เข่าสามตัวหน้าตรงๆเลยครับท่านผู้ชมงวดนี้ก็อยากให้ปูนี่ให้โชคลาภคืองวดที่ผ่านมาเนาะกะคลิปนี้ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ทางช่องพ้น Channel
โอ้ย
เบาใจลม ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีครับในงวดหนึ่งธันวาคมหกห้านี้ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะสวัสดีครับ